สวัสดีครับ วันนี้มีแนวทางของลาวสตาร์และลาวพัฒนา มาให้นะครับ วันนี้ต้องปังต้องรวยครับลาวสตาร์และลาวพัฒนา ท่านที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ย้ำเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หวยย่อมมีเข้ามีหลุด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้เห็นคลิปของผมทุกๆคลิป ส่วนท่านใดอยากเข้ากลุ่มหวย อยากเข้ากลุ่มแนวทาง หวยหุ้นฮานอย หวยต่างๆ ทักมาตาม ไอ ดี ไลน์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ทักมานะครับ ทักมาบอกว่าเข้ากลุ่มหวยแนวทาง จะดึงเข้ากลุ่มครับ วันนี้ขอให้รวยลาวพัฒนาและลาวสตาร์นะครับ